อันนั้นก็จะเป็น ฟากนั้นก็จะเป็นนครพนมนะทุกคน อยู่ ใกล้ๆกันนี่แหละไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลดอก โอ้ย ใส่บังห้อง น้ำของขึ้นทุกคนเห็นบอนะ มีอัน พักอหย่างบัวลอยมา สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องนางสาวลาว Channel เด้อทุกคน วันนี้เรากับพาทุกคนมาอยู่ เลย แคมน้ำโขงหรือว่าริมฝั่งโขงนั่นเองนะทุกคน อันนั้นก็จะเป็น ฟากนั้นก็จะเป็นนครพนมนะทุกคน อยู่ ใกล้ๆกันนี่แหละไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลดอก เพียงแต่ว่ามีน้ำกั้นกลางนะทุกคน <laughs> วันนี้เราจะพาทุกคนมา เก็บผักนะทุกคน เก็บผักตาม แม่น้ำริมฝั่งโขงมาทุกคน ฮ้อนหลายเนาะ อ่า <laughs> เดี๋ยวนะ โน้ตอย่างอันนี้นะคือ ขออนุญาตใส่กุ๊บ อันนี้ก็จะเป็น ยอด มักอื้อ กินได้เลยทุกคน แซ่บพร้อม อ่า นี่นี่นี่ เห็นบอ เคยกินบอ เอา มา เก็บผักน้ำกัน เห็น มีคนคอมเมนต์ว่า อยากเห็นฝั่งน้ำโขง อยากเห็นน้ำโขง น้องก็มาถ่ายให้เบิ่งเลยเด้อ เก็บ แดดแห้งหลาย ฝั่งนั้นฝนตกอยู่บ่ทุกคน อยู่พี่บ่ตกเลย อ่า อันนี้มาอีหยังวะก็เจ้าเอิ้น สมัยยังน้อยนะ ก็เจ้ามากินได้ บ่ เอาไปลวกกับแจ่ว นี่ มันบ่ค่อยมีหลายแล้วทุกคนเพราะว่า งัวกินเบิดแล้ว ได้ยินเสียงหมูบ่ นั่น คอกหมู อยู่ไทยเคยกินบ่เขาเจ้าเอิ้นผักอิหยัง อยู่ไทยเอิ้นยอดผักทองว่ะทุกคน ยังบ่แน่ใจ ไผรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ ไปมานี่ นะ รู้สึกว่าเห็นหมากมัน นี่ เป็นดอกเลย เห็นบ่ ปะมันใหญ่เนาะ แล้วค่อยมาเก็บเอาใหม่ ไม่หมด อันนี้กำลังอ่ะอ่ะ ไป ไปชอกอันใจ เอาอยู่ใส่เลย ยังอัดอยู่บ่ Come on ไปทุกคน เดี๋ยวนางพาไปพูน มาเลย นั่งออกก่อนนั่งฮ้อน มา ฮ้อนนะทุกคน อันนี้เพิ่นกำลังขุด ขุดดินเนาะ เตรียมสิปลูกอิหยังจักอย่างแหละ ทุกคน ปลูกอิหยังอันนี้
โอ้แตก
อ่า ขุดอันนี้ปลูกมังแตงบ่
เออ
ได้จากไห้แล้ว ได้จากอันนั้นแล้ว
นายแบบ
<laughs>
พูด เอาไว้คู่
เออ เฮ็ดคู่ไว้เนาะ อืมทุกคน เพิ่นสิปลูกมักแตง อืมไปทางใดแล้วบัด อ่ะทุกคนนั่งเห็นยอดผักบ้วง มันปะไว้นี่ก่อนเด้อ นี่ทุกคน เด็ดเอายอดมาเลยหรือว่า ตัดเอาก็ได้เพราะมันเด็ดมันยาก ประมาณนี้ เอาไปลวกกับแจว แจ่วปลาแดกเนาะ แซ่บๆ นี่ อืม สิยื้อเอาบ่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นขุม ย้านตก แม่นบ่ ไปเอาบ่ถึง เจ้าเอาบอนใหม่ อืมหมากอันนี้ หมากบ้วง กินได้เลย นางสิกินให้เบิ่ง นี่ ประมาณนี้ หวาน อันนี้ น้ำของขึ้นหลายทุกคน อันนั้นฟูเลย อ่ะ ไป ไปบนใหม่ เบิดแล้วแหละ กกมาก อหย่างวะ ลืมชื่อละ เพราะมันตะกก อันนี้ก็จะเป็นสวน สวนที่เพิ่นปลูกหมากถั่ว หมากถั่วยาวทุกคน ตอนนี้มันเป็นแมง นี่ ยังโหลดได้บ่ อืมมันกำลังสิใหญ่เลย แต่สำนั้นยังกินบ่ได้เนาะต้องผ่าให้มันใหญ่ก่อน นี่ทุกคนนี่ตัวมันใหญ่เห็นบ่ได้นี่ <laughs> โอ้ย ใส่บังห่มบางมากมันก็เหี่ยวแล้วเนาะ บางมากก็บ่ทันใหญ่เอาทุกคน นาง จะพาทุกคนมา ปิดได้จะบอกไป มาทุกคน เช็ดก่อน <laughs> อืม มันก็ได้กินเขียวๆนั่นเนาะเพราะว่าเราปิดจากต้นเลยก็แซ่บอยู่ทุกคนเอาไปตำเนาะอ่ะทุกคน <laughs> ได้ยินเสียงหยังบ่ <laughs> ตากล้องลักกินสวนก็เจ้าเนาะบ่แม่นสวนเราเอานี่บ่ เอานี่ใส่ผักบ่ เอาไปตองใส่ผักเนาะเอาตัวน้อยนี่เลยบ่ มา นางจะตัดตองใส่ผักก่อนเด้อตัดได้ไหนปาดออกเลยนะอืมหมดกัดใช้เหนียวหน่อยเพราะว่านางอยากใส่กรุ๊บนางฮ้อน หน้าแดงเลย อืมเห็นปะถูถูเสื่องไว้เสื่องไว้นะทุกคนฮ้อนหลายอ่าก็ไม่หลายขนาดนี้ตกขุม ตกหลุมรัก ตอนนี้ผักก็น่าจะเบิดแล้วแหละ เดี๋ยวนางจะพาทุกคนลงไปเบิ่งใกล้ๆเฮือนเนาะไปะมาเลยทุกคน อ่ะทุกคน ตอนนี้นางก็จะพาทุกคน ลงไปเบิ่งน้ำลงไปล้างผักเลย ลงขั้นไดกันเลยทุกคน โอ้ยขั้นไดกันน้อยเนี่ยมา ระวังนะจ๊ะเราจะเพิ่นเฮ็ดแบบขุดเป็นขั้นเป็นขั้นไหนอ่า แดดอ่อนๆ อืมทำไมไปหาปลา มานี่ ไปคุ้นตายังไปคุ้น คือสีหมื่นโอเค ล้างอยู่บนนี่เลยเนาะโอเคบ่ไป อ่าทุกคนล้างผักน้ำกัน ผักที่เราไปเก็บมา แดดอ่อนๆน่ะ ช่วงแรงๆน้ำของขึ้นทุกคนเห็นบอนะ มีอันผักอหย่างบุลอยมา ฟูเต็มน้ำเลย นี่ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวไปล้างอยู่เฮือนเติม อ่ะ แล้วแล้วอ่ะทุกคนจ๋า ตอนนี้นางก็ได้เก็บผักแล้วก็มาล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นางก็ต้องขอตัวเอาผักไปสุกก่อนเลยทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วทุกคน นางต้องขอตัวลาไปก่อนเลยทุกคน ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นางเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้นางคลิปต่อไปนะคน โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ